ส่วนที่ศรีสะเกษนะครับโครงการชลประทานศรีสะเกษขณะนี้ก็ไปเร่งให้ผู้ประกอบการและทีมช่างทำการซ่อมพนังกั้นน้ำลำน้ำเสียวเชื่อมต่ออำเภอราศีสไลยและก็อำเภอศิลาลาดครับ การซ่อมพนังกั้นน้ำดังกล่าวเดิมทีทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลล่างและผู้ประกอบการได้เร่งซ่อมเพื่อให้เสร็จโดยเร็วนะครับเดิมคาดว่าจะเสร็จประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าฝนมันก็ตกทั้งคืนนะครับทำให้วัสดุหลักๆคือหินก้อนใหญ่เนี่ยมันไม่พอ ต้องไปขนมาจากเขื่อนหัวหนาอำเภอกันทรารมก็ทำให้เสียเวลาแล้วก็ล่าช้าไปจากแผนเดิมที่วางเอาไว้ อีกทั้งช่วงที่ซ่อมก็ระยะแคบลงทำให้เกิดน้ำกัดเซาะลึกขึ้นอีกด้วยนะครับ ทางด้านนายจรูญสาลีวันสจเขตอำเภอศิลาลาดศรีสะเกษก็บอกว่าตอนนี้ใช้รถบรรทุกหินไม่ต่ำกว่าหกสิบคันแล้วนะครับเร่งระดมหินมาขนมาถมตรงนี้ประมาณ สามพันห้าร้อย คิวแต่ละคันก็วิ่งขนหินประมาณ สามถึงสี่ เที่ยวครับหวังว่าจะซ่อมให้เสร็จภายในคืนนี้เพราะว่าเหลืออีกประมาณสักสิบเมตรก็จะเสร็จแล้วแต่ว่าอุปสรรคอย่างที่บอกครับดูสิฮะ
ค่ะ
แทบไม่เห็นเมฆเลยนะครับ
อืม
ฝนตกลงมาตลอดทั้งวันนะครับ
ครึ้มเลย
นี่ฮะ
ค่ะ
ส่วนที่โรงเรียนบ้านเพียนามสองตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองศรีสะเกษก็เปลี่ยนสภาพกลายเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวไปแล้วนะครับหลังจากที่มวลน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยชาวบ้านก็ทยอยอพยพขนย้ายเอานี่ครับสัตว์เลี้ยงวัวควายต่างๆเนี่ยเอามาเลี้ยงที่โรงเรียนครับตอนนี้รวมกว่าห้าสิบตัวซึ่งโรงเรียนเนี่ยน้ำไม่ท่วมครับเป็นพื้นที่สูงก็อย่างที่บอกครับกลายเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยง ด้านผู้ใหญ่บ้านตำแยหมู่ที่สองนายบุญหนาอภัยวงศ์ครับบอกว่าได้แจ้งเตือนชาวบ้านทุกหลังนะครับว่า ให้รีบขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ไว้ให้สูงพ้นน้ำแล้วก็เร่งอพยพคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยตลอดจนถึงสัตว์เลี้ยงไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวอย่างเร่งด่วนคาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วัน จะต้องได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ